น้องๆเคยประสบปัญหาไม่มี Robux หรือไม่ โอ้ยอยากได้ game pass ว่ะ นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นรับบริการกด game pass มากมายหลาย map เช่น Blox Fruits AnimeEvolutionSimulator และ map อื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน มีราคา สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ให้เลือกอีกมากมาย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปดูคลิปกัน โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่เกม AnimeEvolutionSimulator นะครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการหาเงินใน map นี้นะครับ แล้วสมมุติถ้าเราแบบเป็นสายเติมใช่ไหมครับ แล้วเราก็ตีมอนทีเดียวตายเนี่ยจบทีเดียวตายแบบนี้หมดเลยอ่ะอ่าแบบนี้ทีเดียวตายหมดนะครับ วิธีจะหาเงินแบบนี้จะหายังไงนะครับสำหรับคนสายฟรีสายเติม เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเริ่มไปจากด่านแรกก่อนนะครับ ก็อย่างแรกนะครับคือถ้าน้องๆพลังเยอะน้องๆก็มี สอง วิธีนะครับหนึ่งคือตีอาคาอินุนะครับอาคาอินุเนี่ยน้องถ้าน้องตีทีเดียวจบอ่ะน้องๆก็ต้องไปดันสี่เลยเพราะอาคาอินุมันรู้สึกว่าบางๆแล้วเนี่ยอาคาอินุก็คือการฟาร์มเงินที่ดีนะครับสำหรับคนแบบพลังนิดนึงพลังแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับแบบตีแบบไม่ใช่ทีเดียวจอดนะครับก็ฟาร์มเงินได้ทีเดียวเลยนะครับดีมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีก็ตีมอนใน map ทั่วไปนี่แหละพี่มองว่าน่าจะดีสุดแล้วแล้วสำหรับคนสายเติมนะครับก็ต้องไปดันที่สี่นะดันที่สี่คือดันนี้เลยนี่มาดันนี้เลยครับสำหรับคนที่โหดๆนะครับพลังล้นหลาเหลือๆไปนะครับก็มาดันที่สี่เลยดันสี่นี่คือฟาร์มเงินได้โคตรดีเลยนะครับฟาร์มเงินได้ดีมากนะดีเลยแหละดีเลยแหละสำหรับคนที่แบบพลังล้นหลานะเยอะๆอ่ะพี่มองว่าสายฟรีอ่ะเราก็ฟาร์มใน map ทั่วไปปกติเลยนะครับเพราะสายเติมมันพลังล้นหลาเลยมาแนะนำว่ามาตีในดันดีกว่านะครับเพราะเลือดในดันมันเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะเออเดี๋ยวพี่ขอฝากช่องทางการฟาร์มก่อนละกันอันนี้คือเฟซพี่นะครับคือใครจะทักมาฟาร์มก็ทักมาได้เลยนะครับส่วนใครอยากเติม game pass ก็ทักร้านชานมหวานเย็นได้เลยนะครับเขาบริการกด game pass แล้วเด้อลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนะเห็นไหมมันมันคูณได้เยอะมากแล้วเงินนะเห็นไหมก็เยอะอยู่นะ สามจุดหกเอ็ด เลยนะครับถามว่าทำไมพี่ตีเทียวตายนะครับเพราะดัน wave มันอยู่ที่ สามสี่ เองเนี่ยสมมติถ้าหลังๆอ่ะมันจะตีมันจะตีโคตรยากเลยนะมันจะตียากมากนะเรารอก่อนนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่รหัสพี่นะครับรหัสของลูกค้านะพี่เอามาเอามาทำคลิปก่อนแล้วครับเอามาทำคลิปรหัสของลูกค้านะครับเขามีสาม game pass หลักๆนั่นเองนะทุกคนเลยเอามารีวิวนะครับสาม game pass หลักๆคือ auto click นะครับแล้วก็สายฟ้านะครับแล้วก็คลิกรัวนะครับประมาณนี้เลยก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนสาม game pass ก็โหดเลยแหละพี่มองว่าสาม game pass นี้ฟาร์มง่ายมากขึ้นง่ายเลยแหละสาม game pass นะครับสมมุติถ้าเรามีแบบอา Robux เหลือๆนะเราไปสุ่มกิวมัวเลือดมอนมันยังน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอไปตัดคลิปไปเลือดมอนเยอะๆเลยดีกว่ามันจะไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันอยู่ wave ไหน
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆ
ตอนนี้เราได้หนึ่งตัวประมาณหนึ่ง ที ดี ดี นะครับ พี่เปิดคูณสอง อา เงินไว้แล้วก็ damage ไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่ แปดสิบ wave ไปทุกคนไม่น่าเชื่อว่าถึงถึงขนาดนี้นะทุกคน game pass มีแค่สาม game pass นะ สมมุติถ้ามี game pass เงิน game pass damage น่าจะโหด อย่าบอกนะว่าเราจะจบเกมด้วยตัวนี้ ตอนนี้เหลือเลือดมันที่ สามสิบ ดี ดี แล้วทุกคน ไม่นะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน ว้าว อีกนิดเดียวจัดเลย น่าจะจบที่ แปดสิบห้า นะ พี่มองว่าสำหรับพี่นะ พลังเท่านี้นะครับ แปดสิบห้า แน่นอน น่าจะเป็น แปดสิบห้า นะ ตอนนี้เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดี ดี แล้วนะครับ ไม่นะ เฮ้ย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  ทุกคนดู ดูดู โอ้โหเฉียดจัดนิดเดียว เนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดี ดี แล้วนะครับ ยอดเงินเราน่าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ที ดี ดี นะถ้าเราฆ่าตัวนี้ตายประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ที ดี ดี ไม่น่ารอดแล้วตอนนี้นะครับ ทุกคนน่าจะจบที่ แปดสิบห้า นะครับ หรือเปล่าวะ โอ้โห แน่นอนครับทุกคน แพ้แล้วครับ แพ้เลยนะครับ โอ้เยี่ยมน่าจะจบที่ แปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวพี่ออกเลยแล้วกันทุกคน น่าจะจบที่ด่านที่ แปดสิบหก นะครับ ประมาณนี้แหละทุกคน โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์พี่ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือการกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือแชร์ในกลุ่มนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ see you ครับ ขอให้ฟาร์มสนุกสนุกเด้อ คลิปนี้อาจจะเป็นสาระดีๆนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก